สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้พี่แอดจะมาสอนพับกระดาษหรือสอนทำนะครับ เป็ดน่ารักอีกหนึ่งช็อตนะครับนะฮะวันนี้นะครับ เป็ดน่ารักเป็นยังไงมาเดี๋ยวพี่แอดจะให้ดูก่อนนะครับนะฮะ ก็จะเป็นในแบบนี้ครับนะครับที่ทำมานะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับนะฮะ แบบนี้ครับเป็นตัวเป็ดแน่ สามารถตั้งโชว์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแล้วแต่เราจะจินตนาการอีกทีนะครับว่า เราจะเอาแบบเล็กแบบใหญ่ยังไงนะครับ สามารถ ทำได้เลยนะครับนะฮะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเรามาทำกันเลยนะครับ โอเคครับ อุปกรณ์ในการทำก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็มี1ไม้บรรทัด 2นะครับกรรไกรนะครับ3กาวลาเท็กซ์นะครับ4นี่ ตุ๊ดตู่ตาเดียวนะครับตุ๊ดตู่ตาเดียวนะครับ แล้วแต่เราจะพิจารณาจินตนาการอาจจะใช้แบบ อะไรก็ได้เป็นวงกลมแล้วก็สามารถตัดเอาเองก็ได้นะครับนะไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้แบบให้ง่ายๆเนาะ นะครับ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ มาเริ่มทำกันเลยครับนะฮะ อันดับแรกนะครับ กระดาษนะครับนะฮะกระดาษของเราเนี่ย ความยาวนะครับความยาวของจากข้างบนลงมาด้านล่างนะครับ10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จาก ซ้ายไปขวานะครับ ซ้ายไปขวานะครับ4 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนะครับ โอเคครับนะฮะอันดับแรก ก่อนที่เราจะทำนะครับ ให้เรานำตัวนี้นะครับขึ้นมาเลยนะครับ ม้วนเลยครับม้วน ม้วนพอดีไหมยังไงไหมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้กาวลาเท็กซ์แบบนี้ครับ แตะไม่ต้องมากนะครับ แตะนิดเดียวนะครับ แตะนิดเดียวแล้วก็ป้ายลงไป นะครับ ก็คือไม่ต้องเยอะเนาะ โอเคครับนะ พอติดเสร็จนะครับ ก็จะได้ในลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำทั้งสองแผ่นเนาะสองแผ่น ติดเหมือนกันครับ ติดไปเลยครับ ทำทั้งสองแผ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ2แผ่นนะครับก็ทำกลมๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็วางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะติดก่อนก็ได้นะติดก่อนจะง่ายๆเลยให้ใช้กาวลาเท็กซ์นะฮะใช้กาวลาเท็กซ์เนาะ นิดหนึ่ง เห็น รอยปะตรงนี้ไหมครับรอยปะตรงนี้นะ ให้ใช้กาวลาเท็กซ์นะติดลงไปครับแตะลงไปนะครับ แตะลงไปให้สุดเลยนะครับแล้วก็ ติดลงไปอีกทีนึง ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมากนะครับกาวนิดเดียวพอนะครับ ถ้ากาวเยอะเดี๋ยวก็จะแห้งช้านะครับนะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้เลยสวยงามสวยงามนะครับ พอเสร็จเอานอนไปก่อน แบบนี้นะครับ พอเรียบร้อยปุ๊บนะฮะแล้วเราจะใช้ไอตัวแผ่นกระดาษ อีกหนึ่งแผ่นหรือว่าเป็นสีนะครับ ให้เรามาตัดเลยครับแน่ ใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเอ้ยหัวมันไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าหงอนหงอนข้างบนหัวหรือผม นะครับตัดแบบนี้เลยครับนะตัดลงมา เดี๋ยวให้ดูนะครับตัดก่อน นี่นะครับ ชึบไปเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้คือหงอนนะครับ หงอนของมันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการ ติดนะครับ วางไว้ก่อนนะครับนะฮะ เคลียร์พื้นที่ก่อน <laughs> นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาไม้บรรทัดนะฮะที่เป็นแบบ มีสันแบบ ไม่คมมากนะครับ วางทับลงไปเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ลงกาว อยู่ส่วนนี้นะครับนะฮะแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มา2ส่วนแล้วเนาะทีนี้ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ทีนี้ ต่อไปเราจะมาทำ ปากเป็ดนะครับนี่ปากเป็ดทำยังไงนะครับ ก็พับลงมานิดหนึ่งไม่ต้องมากนะเศษๆของนี่ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้กรรไกร ตัดออกไปเลยนะครับนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็เราใช้กรรไกรถ้าเราไม่ถนัดเราก็วาดเอาก่อนก็ได้ครับล่างแบบสักนิดนึงนะครับ ล่างแบบสักหน่อย นะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับนะฮะแบบนี้เลยแล้วเราให้เราตัดออกไปครับตัดเลยนะครับตัดเลยตัดตามรวง โอเคครับนี่ครับ ก็จะได้เป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับไม้บรรทัดสอดลงไปที่ปากเป็ดนะฮะ เพื่ออะไรเหมือนเดิมครับจะได้ลงกาว เหมือนกันนะครับ พอเสร็จก็วางนะครับนี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตานะครับตาของเป็ดจะทำยังไงดีเอาง่ายๆก็คือใช้ตัวเนี้ยนะ แล้วก็ใช้เศษที่เหลือเนี่ยเศษที่เหลือเนี่ยนะ ดันเข้ามาแล้วก็กด ครับ นี่ ทะลุหมดเลยนะครับ คลี่ออกมาก่อน นี่โอเค ก็จะได้ใน ลักษณะ แบบนี้เลยนะครับนะฮะ ก็จะเป็นตาแบบนี้กลมๆเล็กๆนะฮะแต่พี่แอดได้ทำไว้แล้วเนาะ ก็จะเป็นตาที่ เราก็ แต่งเติมเอานะครับเราจะแต่งเติมยังไงนะครับนะฮะ ต่อไปนะครับการประกอบนะครับก็ไม่ยากนะครับนะฮะ ก็เหมือนกันนะครับเท้าเป็ดก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับก็ตัดเหมือนเดิมครับตัดเหมือนเดิมนะฮะ ตัดมาเรียงมาเหมือนกับปากเป็ดนั่นแหละเพียงแต่แค่ ทำเป็นแบบนี้แบบนี้นี่นะครับพี่แอดทำไว้แล้วนะตัวนี้เลย นี่จะมี สองเท้า วิธีประกอบครับวิธีประกอบจะประกอบยังไงนะครับนะอันดับแรกนี้ให้เราใช้ นอนวางนอนไปก่อน กาวลาเทคมานะครับนี่เลย แตะนิดหนึ่งนะครับ เอาปากเป็ดนะฮะปากเป็ดน้อยนะครับขึ้นมาก่อน ติดไม่ต้องมากพอประมาณนะครับ หยิบขึ้นมาเลยครับแล้วก็ติดลงไป นะครับแล้วก็จัดทรงให้ดีนะครับติดลงไปแบบนี้เลยนะฮะ โอเคครับไหนนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับต่อไปทำไงต่อ ก็วางเหมือนเดิมนะวางเสร็จนะครับ ใช้ เท้านะครับติดกาวไว้เลย นะครับไม่ต้องมากไม่ต้องมากพอประมาณ วางทับเท้าลงไปเลยครับนะฮะ NN ออกซ้ายขวาหน่อย NN ออกซ้ายขวาหน่อยแหม <laughs> นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับตั้งได้ไหมตั้งได้ไหมนี่ตั้งได้ด้วยนะครับต่อไปนะครับ ใช้กาวอีกนิดนึงนะฮะ ทำอะไรเอ่ย นี่ก็ทำหงอนเลยทีนี้นะไม่ต้องรอ รอไม่ได้แล้ว นี่ เขาเรียกว่าหงอนไก่หงอนเป็ดนะหงอนไก่หงอนเป็ด <laughs> มีหงอนด้วยเนาะทั้งไก่ทั้งเป็ดผสมกันเลยเอา ติดเข้าไปนะครับนี่ ก็เหมือนเดิมครับ ติดเข้าไปนะฮะ ค่อยๆติดนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับนะฮะ ไม่ต้องรีบติดนะครับค่อยๆค่อยๆติดเอา โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นตานะครับตาก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับตาติดตรงนี้เลย ติดเข้าไปเลยจ้า อ้าว ง่วงนอนซะมั้งเนี่ย <laughs> นี่นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้ก็โอเคครับผมนะ ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยครับนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็ดตัวเล็กๆนะครับนะฮะแล้วแต่จะทำไอ้ เกี่ยวกับหางก็แล้วแต่เราจะจินตนาการอีกทีนะครับจะทำเป็นสีฟ้านะครับก็ได้นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ น่ารักเหมือนกันนะฮะแล้วแต่เราจะจินตนาการนะฮะเป็ดมีหลายแบบหลายพันธุ์นะฮะ นี่นะครับ โอเคครับผมนะฮะจำได้แล้วใช่ไหมนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ก็ได้เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับกับพี่แอดสอนทำนะครับวันนี้ก็เป็นเป็ดน่ารักน่ารักนะครับสไตล์พ่อแม่ลูกแน่ไม่ธรรมดานะครับนี่ ก็ มีหลากสีให้ทำกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่3ตัวนี่เห็นไหม นะครับพ่อแม่และลูก นะฮะ3ตัวนี่ น่ารักมากครับนะฮะ อย่าลืมนะครับนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและแชร์นะให้พี่แอดด้วยนะครับนะฮะเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำงานประเภทนี้ต่อไปเลยนะครับนะฮะวันนี้พี่แอดขออนุญาต ลงก่อนนะครับนะฮะก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับนะฮะที่ให้การติดตามนะครับนะฮะขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ